สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้ำมีมีดหลวงพ่อลุ่ง มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะค่ะด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านค่ะ มาให้ทุกท่านได้รับชมมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่าน7 นิ้ว เฉพาะใบมีด4 นิ้วนะคะ4 นิ้วกว่านิดนิดนึงนะคะ รัดด้วยทองฝาบาทนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ทองเหลืองนั่นเองนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ มีความเก่าความแก่ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ งานี่ก็จะเป็นงาเก่างาแก่นะคะ ที่ว่าแตกลายเป็นรากผักชีแบบนี้คืองาที่มีอายุ เอามาทำนะคะ ที่เขาเอามาทำแล้วเป็นงาแก่งาที่ ยาวนานนั่นเองนะคะ ทุกท่าน70 ปีขึ้น80 ปีขึ้นนะคะก็จะเป็นแตกเป็นอย่างนี้เป็นรากผักชีนะคะ ทุกท่าน ค่ะ เล่มนี้สวยงามมากนะคะ มีหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ เรามารับชมข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่านเป็นไม้แข็งถึงจะมาทำฝักทำด้ามได้นะคะ สมัยโบราณเรานิยม นะคะ ถ้าไม่ใช่ไม้มงคลเขาจะไม่เอามาทำ มีดที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกท่านค่ะ ที่เอามาทำเป็นฝักเป็นไม้ มีดหลวงพ่อเดิมมีดหลวงพ่อลุ่งพวกกวยพวกกันนะคะ ส่วนมากจะใช้ไม้มงคลนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ หลวงพ่อลุ่งนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ลายเสมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเปลวเพลิงลายเปลวเพลิงนั่นเองนะคะนี่ค่ะ มีตะกรุดฝังด้วยนะคะนี่ค่ะ3 ดอก เงิน นี่ค่ะเงินแล้วก็ นาคนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ทองนาคนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เงินทองนาคนะคะนี่ค่ะ3 กษัตริย์ นะคะนี่ค่ะ ดูใบมีดก็จะสวยงามหนามากนะคะค่ะ เสมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ดูข้างนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ดูข้างดูกลั่นนะคะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความเก่าความแก่นะคะ สวยงามนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจทักทายมานะคะ บางท่านก็อาจจะอยากบูชาหลวงพ่อลุ่งนะคะ ก็เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกับหลวงพ่อเดิมนั่นเอง หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องครูบาอาจารย์เดียวกันนะคะ ทุกท่านนะคะ มีความพุทธคุณมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแบบเดียวกันเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะรอยจานแล้วก็รอยลงกระถานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ใบมีดจะสวยงามมากนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ รอยลงกระถาอาคมนะคะ ทุกท่านให้หลวงปู่รุ่งท่านปลุกเสกนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากเล่มนี้นะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะ มีความเก่าความแก่ความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกท่าน ท่านใดค้าขายทำธุรกิจการงานใดนะคะนี่ค่ะ ให้เอาหลวงพ่อรุ่งไป บูชาไปติดที่ร้านที่กระเป๋าตังค์นะคะ ทุกท่านเอาไปติดที่เราขายของ ไปไว้ตะกร้าเงินกระเป๋าตังค์นะคะ ท่านจะ มีลูกค้าเข้าร้านเยอะ น้ำมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งนะคะ ทุกท่าน น้ำก็ไปดูเขา เอ๊ะทำไมมีลูกค้าเข้าร้านเยอะ แล้วก็ร้านก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ ทุกท่านลูกค้าจะแต่ละวันนี้แบบไม่ขาดเลยนะคะ ทุกท่าน น้ำก็ไปถามเขาเขาเช่าบูชาหลวงพ่อรุ่ง มีอยู่เล่มนึงตอนนี้เขาเอาของน้ำอีกนะคะ ทุกท่านค่ะ น้ำก็บอกการค้าการขายอธิษฐานจิตขอหลวงพ่อรุ่งให้ช่วยให้มีลูกค้าทำธุรกิจการงานใดก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะทักทายน้ำมานะคะ มาพูดคุยกันค่ะ ราคาจับต้องได้นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ความสวยงามความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ มีตะกรุดด้วยนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สองนะคะ พุทธคุณเหมือนกันกับหลวงพ่อเดิมเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วแต่คนใจรักอาจจะบางคนอาจจะ ชอบหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อรุ่ง หลวงพ่อกวย หลวงพ่อกันนะคะ ทุกท่านนะคะ อาจจะชอบหลวงพ่อเดิม แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะคะ อยากบูชา แล้วแต่บางคนอาจจะอยากบูชางาช้าง ด้ามไม้ฝักไม้ ด้ามงาฝักงาแล้วแต่ว่านะคะ ทักทายมาหาน้ำได้เลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่าน ค่ะ มีดโทษขออภัยค่ะ มีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ ขออภัยค่ะ เฉพาะใบมีด4 นิ้วนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ อันนี้7 นิ้วครึ่งเนาะค่ะ รัดด้วยหวายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้เก่าไม้แก่ไม้ แตกร้าวที่หรือว่าเป็นรอยเหี่ยวรอยย่นก็เป็นตามกาลเวลาที่อายุยาวนานนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ไม้เป็นไม้มงคลที่จะเอามาทำได้นะคะ รัดด้วยหวายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ รัดด้วยหวาย นะคะ เรามาชมข้างในกันเนาะค่ะนี่ค่ะ ความเกี่ยวความแก่ความเหี่ยวความย่นนะคะ ก็เหมือนคนนะคะ ทุกท่าน ค่ะ ถ้าแก่ๆมาก็จะมีหนังเหี่ยวย่นก็แบบไม้นะคะ ถ้าเก็บไว้ก็จะ เหี่ยวย่นเป็นธรรมดานะคะ ทุกท่าน เป็นตามกาลเวลานะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเสมาเปลวเพลิงนี่ก็ลายเปลวเพลิงนะคะทุกท่านเลยค่ะ มีดหลวงพ่อรุ่งนะคะอันนี้ค่ะรอยจาไอรอยฝังตะกรุดไว้นี่นะคะนี่ค่ะ สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากเลยปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพนะคะ คนโดนของวิญญาณเล่ร่อนนะคะทุกท่านนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีธุรกิจการงานหรือว่ามีธุรกิจ เป็นส่วนตัวหรือมีร้านค้าร้านขายนะคะทุกท่านบูชาหลวงพ่อรุ่งไปนะคะ ไปเอาไปไว้ที่ร้านเอาไปไว้ที่ กระเป๋าตังค์นะคะทุกท่านนะคะ ใช่ค่ะ เจริญรุ่งเรืองนะคะมีลูกค้าเข้าร้านไม่ขาดสายนะคะทุกท่านเลยค่ะ การค้าการขายนะคะ ไม่ติดขัดเจริญรุ่งเรืองนะคะทุกท่านค่ะ ทักทายน้ำมานะคะท่านใดสนใจ ค่ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะค่ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปที่น้ำจะหามีดมาลงให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะสุดท้ายน้ำ ขอกราบสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ